I also have some
คนแน่นมากเลย
Buy
อืม
นั่นตำรวจป่ะ
อืม
นี่ตำรวจ Vietnam นะครับ
เขียนว่าอะไรแซกนางซาปาลิ เสาน้ำเสา ซาปา แซกนาง แนงซาปา รับเหมา อ๋อ สีสันแห่งซาปาครับ Center of ซาปา นี่แหละถึงบอกว่าถ้าเราดีแล้วว่าเราเหมารถมาก่อนมันนั่ง นี่แหละ สีสันแห่งซาปาเห็นไหมพวกเต็นท์พวกอะไรมันเปิดมาใหม่หมดเลย
ไปไหม เดี๋ยวเขาเขาไปเลยไหม
ไปไหนไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องอยู่
ไปหลอกคายเลย
ไม่เราใช่
ฮะ
ไปนั่นแหละตรงนั้นแหละ คนละพันไหวไหม
อ๋อ
คนละพันที่เราขาดทุนมาเท่าไหร่วะ คนละเก้าร้อยนี่ขาดทุนมาเท่าไหร่
ที่นี่ซาปาครับคนเยอะมากครับนักท่องเที่ยว
<coughs> หมายถึงว่า <coughs> สูงสูงกว่าราคานะ
จะทั้งชาวไทยชาวจีนชาว Vietnam
ไปอย่างน้อยๆเย็นใหม่ไปเพราะว่าผมกลัวลงมาลำบาก
เนี่ยครับ
ผมมันไม่ต้องไม่ต้องเย็นใหม่ไปไปไกลเลยเย็นใหม่ก็ลำบาก
เอาไปไปไป
ไปเมืองใหม่เลย
ไปไป
Uh, what about your your boss? My boss? Yeah, discount or not discount? No, no discount. Only three three million.
ก็ราคานั้นเลยพี่มันก็โอเคสามล้านอ่ะ
Okay, go. Go.
ไปไปไป
นี่เป็นเมืองไหนเนี่ย
เลยเย็นไหลไปหน่อย เลยแล้วเราต่อรถไปที่เตียนกวางเตียนกวาง
อ๋อ
แล้วเราก็จะเที่ยวขึ้นมาเป็นเส้นเส้นใหญ่อะครับ
ไปเล่าไก่ไหม
เตียนกวาง
เป็นอะไรไหม
อ๋อที่นี่มีกล้วยไม้ขายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโอ้เขาขายกล้วยไม้ด้วย
ไปไป
ผมว่าออกไปที่เมืองมันจะเมืองท่องเที่ยวคน
นี่ฮะกล้วยไม้เพียบเลย
น้อยดี
จำให้มันขึ้นราคา
นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก
เป็นรถเรียนรถ
ซาปา ประเทศ Vietnam
Em bảo khách thì đồng ý ba triệu đi rồi, nhưng mà vấn đề là thằng Linh nó lại bảo là nó lại không biết đường đi Tuyên Quang.
แล้วแต่แล้ว แต่คล่อง ก็อาจ จะไม่เปลี่ยนที่นี่เลยก็ได้
Thằng Linh nó bảo là không biết đường đi Tuyên Quang. Không, em không chạy đâu. Anh anh chạy cho á. Ở đây em đang ở thị trấn đây. Đây em đang ở trước cửa Hải Yến đây, anh bảo thằng nào đi xe máy đuổi theo đây, em đi em đi rất là chậm đấy.
นี่มี มีเงิน ถึงสามล้าน ป่ะเนี่ย รวมกันเนี่ย
แล้วผมก็มี
ผมก็มีนะ
Rồi anh đang xe này.
กดนะ
Vâng, anh ờ, anh anh bảo nó là phải nhanh nhá, thì để em ờ, đổi
คนละเจ็ดแสนใช่ป่ะเจ็ด
em đổi xe
เฮ้ยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดไม่
em ờ, đón cái xe
ได้อีกเฮ้ยเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้าอ๋อ
เปลี่ยนที่เลย
คนละหกแสนนะพี่นะ หกห้าสามสิบใช่ไหม หกแสนถ้วนอ๋อ หกแสนดอง เดี๋ยวเราเหมารถไปที่เมืองอ่า เมืองอ่าเมืองอะไรเอ่ย
กินกวาง
เทียนกวางนะครับ
เอาเป็นเมืองใหญ่ๆเลย
พอดีมิสเตอร์ฮอสเซียเขาแนะนำให้ไปที่นั่นนะครับเดี๋ยวพวกเราจะเหมารถกันไปนะ เปลี่ยนคันนี้นะครับไปคันหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นรถ Mercedes-Benz หรือว่ารถไอ้ บี เอ็ม ไม่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ ที่นี่คือวิวสวยๆจากเมืองซาปานะครับณปัจจุบันอัปเดตโดย SunitJo Travel นะครับนี่ครับพามาชมกันนะวันนี้วันที่ยี่สิบ
อัปเดตด้วยชันชัยด้วยครับ
ยี่สิบยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ ก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับกับสมัยก่อนที่ บางท่านเคยมานะแต่ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นวันหยุดของเขาหรือเปล่านะคนเยอะแยะเลย มาครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับช่วงนี้ ถึงจะเป็นหน้าร้อนก็อากาศสบายๆเย็นสบายดีนะครับ
Đấy, tối hôm qua mới đi cân được.
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel
Nhưng mà nó
Thanks for watching. Please subscribe me in YouTube channel SunitJo. Bye bye.
biết thế lên nhá.